วันนี้เราจะลองมาซ่อมหลอด LED แบบขั้ว e27 ครับ หรือว่าขั้วเกลียว สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาซ่อมหลอด LED ขั้ว e27 ดู หลอดขั้ว แบบ e27 หรือว่าขั้วเกลียวเนี่ย วันนี้ก็มีโอกาสได้ไปเปลี่ยนให้บ้านท่านหนึ่ง ถือว่าได้หลอดมาเยอะท่านผู้ชม ก็เป็นที่น่าเสียดายครับ ถ้าหากว่าเราทิ้งไป เราจะลองเอามาแกะซ่อมดู เผื่อว่าอาจจะพอใช้ได้บ้าง หรืออาจจะมีวิธีที่จะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ วันนี้ผมเลือกมา2ไซส์ครับ จะมีไซส์ใหญ่และไซส์เล็ก ไซส์เล็กก็ จะอยู่ประมาณ10วัตต์ ส่วนไซส์ใหญ่นี่ก็อยู่ที่13วัตต์ เดี๋ยวผมจะลองแกะ เอา หลอดใหญ่ดีกว่าครับท่านผู้ชม เผื่อว่าจะสามารถใช้งานได้ น่าจะสว่างกว่า แต่เราจะลองมาแกะดู ซึ่งจะมีหลอดหนึ่งนะท่านผู้ชม หลอดตัวเนี้ยผมจะให้ท่านผู้ชมดูก่อน คุณผู้ชมสังเกตดูตรงนี้นะครับผมจะเปิดไฟละ 1 2มันจะกระพริบนิดนึง ส่วนอีกหลอดนึง เปิดนะครับ1 2อันนี้จะเงียบ ผมจะลองแกะ2ไซส์ดูนะครับท่านผู้ชม คือที่มีแสงสว่างแป๊บนึงกับไอตัวที่เงียบฉี่เลย เดี๋ยวเราจะมาแกะดูครับว่า จะทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวผมแยกหลอดกันครับ หลอดนี้ที่ว่าติดแป๊บเดียวระดับ มันจะมี เดี๋ยวมาไว้ก่อนครับ จะได้เห็นชัดๆโอเค ตัวนี้ ติดแป๊บเดียวระดับ ส่วนตัวนี้เงียบเลย เดี๋ยวจะลองแกะหลอดที่เงียบก่อนครับ จะหาวิธีแกะยังไงดี ส่วนมากตัวนี้น่าจะเป็นคนละส่วนนะท่านผู้ชม จะออกไหม ระวังมือนะท่านผู้ชม เล็กไป ออกแล้ว ออกแบบแตกเลย แล้วเวลาจะประกอบคืน ประกอบคืนได้ไหมเนี่ย โอเคครับ โอเคประกอบคืนได้อยู่ ก็จะเห็นได้ว่ามีสาย ขึ้นมา2เส้นนะท่านผู้ชม เนี่ย2เส้น แล้วแถม มีตำแหน่งขั้วบอกให้ด้วย ตรงที่เป็นขั้วบวก ส่วนทางนี้เป็นขั้วลบ หลอดนะท่านผู้ชมก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 4 2เป็น8 4 3 12 13 14 14ตัวนี้บอกว่า13วัตต์ ก็น่าจะหลอดละวัตต์น่าจะได้ท่านผู้ชม เพราะทั้งหมดมี14หลอด13วัตต์อาจจะ ลดหย่อนนิดหน่อย ถ้าหากว่าหลอดละครึ่งวัตต์ก็คงจะไม่พอสเปคก็น่าจะเป็นหลอดละวัตต์เลย ทีนี้ ตรงส่วนเนี้ย ก็จะมี โวลต์บอกของ driver นะครับผู้ชม หรือว่าตัวจ่าย พลังงานให้กับหลอดตัวนี้ ตรงนี้จะเขียนว่า94โวลต์94โวลต์เดี๋ยวเราจะมาลองวัด ลัดไฟ ว่าไอตัว driver อยู่ข้างในเนี่ย หรือว่าแหล่งจ่ายเนี่ยมันสามารถที่จะมีไฟออกมา2จุดนี้ได้ไหม ถ้าหากว่าไฟออกมา2จุดนี้ได้ก็หมายความว่าไอตัวข้างในนี้ไม่เสียหรือว่าไอตัว driver หลอด LED ไม่เสีย ก็จะเสียเฉพาะหลอด หรือว่าหลอดอาจจะขาด พอดูแล้วหลอดนี้น่าจะต่ออนุกรมกันนะ น่าจะอนุกรมกัน ก่อนที่เราจะมาวัดดูว่ามันต่อยังไงเดี๋ยวเรามาวัดตำแหน่งไฟนี้ก่อนครับ ว่าไฟออกมา94โวลต์อย่างที่ตัววงจรบอกไหม เอาให้ช่วยดีเนาะ นี่แล้วกัน แต่ผมจะตั้ง ย่านมิเตอร์นะครับ ไปที่200 โวลต์ ตัวนี้สเปคบอกว่า94 โวลต์ โดยตำแหน่ง ฝั่งขวามือนะท่านผู้ชมจะเป็นขั้วบวกนี่เป็นขั้วลบ อันนี้เราจะสัมผัสไม่ได้ท่านผู้ชมเพราะว่า พวกหลอดพวกนี้ driver อาจจะ เป็น driver แบบชนิดว่าเป็นกาวร้อนเลย เดี๋ยวเราจะลองประคองครับแล้วก็เปิดไฟดู ผมจะเปิดนะครับ เปิดละ โอเค ขั้วลบ ขั้วบวก92 93ถือว่าใกล้เคียงท่านผู้ชม93 โวลต์ ตัววงจรบอก94ก็น่าจะทำงานได้นะถ้า93เนี่ย ก็แปลว่า driver ไม่เสีย ก็จะเสียชุดหลอดอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะมาลองวัดดูครับว่าหลอดนี้มันต่อแบบไหน ที่แน่ๆหลอดต้องขาดครับเพราะไฟมาแล้วมัน ไม่ทำงาน สวิตช์นี้ตัดแค่เส้นเดียวนะท่านผู้ชมอย่าโดนนะเพราะเราไม่รู้ว่าเราตัดเส้นไหน ก่อน โอเค เราจะมา วัดดูครับว่า LED นี้ต่อยังไง มิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้วัดไม่ได้ แหมน่าเสียดายที่ผมยังไม่ได้ทำตัววัด หลอด LED เลย ผมจะใช้มิเตอร์แบบเข็มแทน แบบเข็มก็ เดี๋ยวตั้งมาที่ 10K เลยแล้วกัน 10K นี้ก็จะมีแบต 9 โวลต์บวกกับอีก 3 โวลต์เป็น 12 โวลต์ โอเคครับเข็มขึ้นแปลว่าใช้ได้ อันดับแรกเราจะมาหาขั้วก่อนครับว่าฝั่งบวกเนี้ย มีหลอดไหนบ้างที่ใช้ขั้วบวกอยู่ สายไหนก็ได้ท่านผู้ชมแตะเลยนี้ ขั้วบวกนะครับ แตะไปที่ A อย่างนี้แล้วกันไม่สะท้อนแสง ตัวนี้สะท้อนเฉยเลย ยากนะท่านผู้ชม หามุมยากที่สุดเลย นี่นะครับอาจจะพอเห็นอยู่ ลดแสงนิดนึง โอเค ขั้วบวก สายที่แตกของก็ได้ เพื่อจะรู้ว่าตำแหน่งหลอด LED เนี่ยมันมีหลอดไหนบ้างที่ต่อขั้วบวก นี้ขั้วบวกนะครับ แตะไปเลยเพื่อหานี่หนึ่งขั้วนะครับ เป็นขั้วบวก ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นขั้วลบของหลอด LED อย่างแน่นอน หลอดติดนะท่านผู้ชมเนี่ย มิเตอร์แบบเข็มนะครับสายสีดำนี่จะเป็นไฟบวกนะท่านผู้ชมส่วนสายสีแดงก็จะเป็นไฟลบ โอเคเราป้อนถูกหรือว่า ป้อนไฟถูกขั้วหลอด LED ก็จะสว่างขึ้น ทีนี้ มีหนึ่งหลอดท่านผู้ชม อันนี้ก็โดนขั้วบวกเหมือนกัน มีหนึ่งหลอดสองหลอดที่ฝั่งขั้วบวกใช้ร่วมกัน อันนี้ไม่ใช่ นี่หลอดวางเอียงนะท่านผู้ชม นี่ก็ไม่ใช่ หลอดถัดมาครับหรือว่าหลอดที่ต่อกันอยู่ ต่ออนุกรมกัน ว่าเป็นหลอดไหน จะยากหน่อยนะท่านผู้ชมผมก็จะพยายามเต็มที่ละ นี่หลอดนี้นะครับต่ออนุกรมกันอยู่ หลอดนี้ล่ะไม่ถึง แต่ว่า หลอดเนี้ยต่ออนุกรมกับหลอดนี้ หลอดนี้ก็ต่ออนุกรมกับหลอดนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะเขียนวงจรขึ้นมาก่อนครับ พูดง่ายคือตอนนี้ขั้วบวกมี2หลอดละ สองคู่พูดง่ายคู่นี้ ต่อนี้กันคู่นี้ต่อกัน โดยขั้วบวกตรงเนี้ยต่อร่วมกันขั้วบวกตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะวาดวงจรขึ้นมาดีกว่าเพื่อที่จะไม่สับสน มีขั้ว บวกแล้วก็ขั้วลบ ขั้วลบสองเส้น ทีนี้หลอดแรกที่เราวัด เราป้อนไฟบวกนะครับท่านผู้ชม หลอดก็จะสว่างขึ้น หลอดก็จะสว่างขึ้นที่เราป้อนถูก ทีนี้ สองหลอดนี้มันต่อถึงกันอยู่ ถึงกันนะครับท่านผู้ชมสองนี้ถึงกัน แต่ว่าสองฝั่งนี้มันไม่ถึงกัน ที่เราวัดเมื่อกี้ มันจะต่อลักษณะนี้ทีนี้เราก็จะวัดไปเรื่อยเราจะมาดูว่ามันจะมีทั้งหมดกี่หลอด นี่สว่างนะครับ หลอดนี้กับหลอดนี้ อันนี้ไม่สว่างละ ชุดที่สอง ชุดที่สองสว่าง แต่ว่าหลอดเนี้ยไม่สว่าง หลอดนี้น่าจะขาด วัดต่อไหมครับ หลอดที่3ชุดที่2หลอดที่3ก็ติด สังเกตดูเข็มนะ วัดแม่เข็มขึ้นหมายถึงว่า เส้นนี้กับเส้นนี้ต่อถึงกันอยู่ ตรงนี้ต้องเป็นขั้วบวก ขั้วบวกจับนะครับแล้วก็วัดเลย ตรงนี้ สว่างละ แปลว่าหลอดนี้ต่อถึงกัน4หลอดนะท่านผู้ชมแต่หลอดนี้ขาดที่เราวัดไม่ติด หนึ่งหลอดไม่ติด เดี๋ยว mark ไว้ก่อน โอเค หลอดที่4ละ ทีนี้ เราอยากรู้ว่าหลอดที่5ที่จะต่อจากตัวนี้เป็นตัวไหนแล้วก็จับไว้ได้ฟังครับสายไหนจับไว้ก็ได้ แล้วก็วัดหา แถวนี้ก็คงจะ ไม่เกี่ยวท่านผู้ชมต้องมีตัวนี้หรือไม่กับตัวนี้ นี่ก็ไม่ใช่ ตรงนี้ถึงกันนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ต้องเป็นหลอดที่5ต่อกันไว้แล้วก็วัดต่อเลย สว่างครับ สว่างแล้วก็ วัดไปเรื่อย ตอนนี้มันต่ออนุกรมกันอยู่ สว่างปุ๊บ จับไปต่อ สว่าง โอเค1 2 3 4 5 6 7 7หลอดนะท่านผู้ชม ตรงเนี้ย มัน14หลอดมันก็ต้องคนละครึ่ง ก็คือคนละ7หลอดนั่นเอง เราก็จะมาชุดที่2ต่อ ชุดแรกเราวัดแล้วก็คือ1 2 3 4 5 6 7ชุดนี้เราวัดเมื่อกี้ สว่างนะครับหลอดที่2สว่างหลอดที่3ก็สว่าง ทีนี้อยากรู้ว่าตำแหน่งตรงเนี้ยมันต่อถึงหลอดไหนอยู่เราก็จับไว้มันต่อตรงนี้ถึงกันเราก็เอามิเตอร์สายสีบวก จับนี่เลย แล้วก็ต่อครับ สว่าง แล้วก็ต่อเลยเพราะว่าแถบแรกนี้เราวัดแล้วก็ต้องเป็นหลอดข้างในอย่างแน่นอนสว่าง สว่างโอเค1 2 3 4 5 6ก็หลอดนี้ต้องหลอดที่7เราอยากรู้ว่า ตรงตำแหน่งเนี้ย ขั้วไหนมันต่อถึงกันอยู่เราก็จับแล้ว แล้วก็วัด มีเข็มมิเตอร์ขึ้นก็แปลว่า ขั้วนี้ขั้วนี้ต่อถึงกันอยู่แล้วก็จับได้เลย แล้วก็วัด ทีนี้ หลอดนี้ไม่ติดแน่นอนครับ หลอดที่7ของฝั่งที่2ไม่ติดเรามาร์กก่อน ลืม โอเคทีนี้เราก็มาเขียนวงจรขึ้นมาแถวแรกหลอดที่2ไม่ติดก็คือเสีย ผมให้มันดำๆแล้วกันจำง่าย ก็วาดมาเลย7หลอด1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7หลอดแถวที่2ที่เราวาดเมื่อกี้ครับท่านผู้ชม เหมือนกัน สัญลักษณ์ LED แล้วต้องมีลูกศรเปล่งออกแบบนี้แต่ผมขี้เกียจทำละ แต่ว่าหลอดที่7แถวที่2เมื่อกี้คือตัวเนี้ย มันขาด มันไม่ติด ทีนี้สองฝั่งนี้ถึงกัน เพราะอะไรถึงกันเราวัดดูก็ได้ครับท่านผู้ชม นี่นะครับตำแหน่งไฟลบดูเข็มมิเตอร์นะครับท่านผู้ชมต้องขึ้นอย่างเงี้ย ถึงกันแล้วตรงนี้ก็ แถวแรกครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ต้องถึงกันเนี่ยขั้วนี้ขั้วนี้ถึงกัน ก็หมายถึง ขั้วนี้นี่เองเนี่ย ถึงกันอยู่ นี่ก็เป็นไฟลบไป หลอดที่ขาด หลอดนี้ขาด เห็นได้ว่าขาดฝั่งละหลอด เพราะว่า มันต่ออนุกรมกันอยู่ถ้าหากว่ามันขาดหลอดใดหลอดหนึ่ง หลอดทั้งหมดก็จะไม่สว่าง เห็นไหมครับว่า หลอดที่ขาดไฟก็ผ่านไม่ได้แถวที่2หลอดที่ขาดไฟก็ผ่านไม่ได้ ก็ทำให้เครื่องตัวนี้ทำให้ หลอด LED ตัวนี้ดับหมดเลยก็ไม่ติดแต่ว่าตัว driver ทำงานได้หรือว่าภาคจ่ายไฟทำงานได้ตัวนี้เราก็รู้แล้วว่า ภาคจ่ายไฟโอเคเพียงแค่หลอดขาด2หลอด ส่วนเราจะหาหลอดมาเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวไว้ทีหลังครับเดี๋ยวเราจะมาดูหลอด อีกหลอดหนึ่ง ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอเค การวัดก็จะวัดเหมือนหลอดแรกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอวัดแป๊บนึงครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แถวแรกก็จะขาดอยู่1หลอดอันนี้แถวแรกผมจะให้ตรงนี้เป็นแถวแรกครับ1 2 3 4 5หลอดที่ขาดครับท่านผู้ชม ที่5 6 7ตัวนี้ ส่วนแถวที่2 1 2 3 4 5 6 7แถวนี้ขาดครับท่านผู้ชม ก็จะเท่ากับว่าขาดฝั่งละหลอด โอเคครับเดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยนดูสักหลอดนะ สภาพอันนี้น่าจะใหม่กว่า เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดู โดยเราจะใช้ ของเก่าท่านผู้ชมตัวนี้หลอดมันแตกครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบ แผ่นไมก้าบางๆท่านผู้ชมตัวนี้ต้องระวังบาดมือนะครับ ก็จะมีหลอด อยู่ข้างใน อันนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่ง แบบนี้จะเป็นแบบอลูมิเนียมครับ อันนี้ก็เป็น แบบเดียวกันครับ เพียงแต่ว่า มันคนละชนิดกัน ตัวนี้ก็จะอยู่ข้างในเหมือนกันครับท่านผู้ชม ตัวนี้แกะมาก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะติดซิลิโคนแน่น เหมือนจะเป็นกาวด้วย เราจะมาตัด แบ่งเป็นช่องๆครับ เดี๋ยวเราจะมาวาง ตัวติดกาวนะท่านผู้ชม กบฝั่งละตัว นี่ตัวหนึ่งฝั่งนี้ตัวหนึ่ง ลองวัดดูครับ ตั้งไปที่คูณ 10K ฝั่งนี้เป็นบวกนะท่านผู้ชม สีดำเนี่ยบวก บวกครับ บวกข้างบน บวก บวก โดยเอาหลอดใหม่นะท่านผู้ชม ต่อขนานไปกับหลอดเดิมเลย ฝั่งนี้หลอดที่เสียก็เอานี้ขนานเลยครับ ส่วนหลอดนี้เสียก็เอาหลอดเนี้ยขนานไปเลย ต่อกล้วยถูกนะท่านผู้ชม แถวที่หนึ่ง นี่เป็นสีดำไฟบวกครับ แล้วก็มา หลอดนี้ ตรงหลอดนี้ก็ต้องติดครับ ส่วนแถวที่สองที่เสียขาดหลอดนึง อันนี้แถวที่สองนะท่านผู้ชมมานี้ หลอดที่ห้า หลอดที่หก หลอดนี้ก็หลอดที่เจ็ดโอเคครับเนี่ย หนึ่งสองสาม โอ้โห ฝั่งจ้าเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับ ส่วนอีกหลอดหนึ่งก็จะทำลักษณะเดียวกันท่านผู้ชม จะเอา ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันปัดกียากนิดนึง ตรงเนี้ยตรงด้านข้างนะท่านผู้ชมก็ขูดออก ขูดใช้ใบมีดคัตเตอร์ครับขูดออกสองฝั่ง เพื่อจะได้บัดกรีง่ายๆเนี่ย ตัวนี้หลอดนี้เสียตัวนี้หลอดนี้เสีย แล้วอย่างหนึ่งก็คือ ผมสงสัย driver ท่านผู้ชมว่า driver ตัวนี้มันทำงานยังไง แต่ตอนนี้ผมยังไม่แกะนะครับคงจะเสียทรง ก็จะใช้งานไปก่อน จนกว่าว่าเราจะเปลี่ยนหลอดไม่ได้แล้วเราจะมาดูว่า ตัว driver เนี่ยมันทำงานลักษณะยังไง ตัวนี้คงไม่ได้ทำให้ท่านผู้ชมดู ก็การทำก็คงจะลักษณะเดียวกันกับตัวนี้ ส่วนการประกอบ ก็เมื่อกี้มันลงล็อกได้เลยครับแน่น ส่วนในตัวติดกาวตำแหน่งเนี้ย หรือว่ากาว2หลอดอะมาบีบผสมกัน ตัวนี้ผมซื้อมาจากร้าน Mr. DIY ครับซึ่งคู่นี้ก็จะแค่19 บาทก็ใช้จนคุ้มนะท่านผู้ชม ใช้งานได้เยอะอยู่ แล้วก็ถูกด้วยถ้าจะเป็นหลอดของดีๆหน่อยก็คงจะไม่คุ้ม โอเคครับท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม